แม่น้ำตาลก้นแก้วเขาชิมเจ้า แล้ว จึงตกถึงมือพี่ ถ้าหากเป็นแหวนก็เปรียบดังแม้นเจ้าโดนสวมฟรีเพชรที่งามหรือจะมีค่าสูงยิ่งกว่าดัชนีของนาง แม่ น้ำตาลก้นแก้วเขาชิมเบื่อแล้ว จึงถูกเขาทิ้งขว้าง สูญสิ้นความสาวแล้วเจ้าจึงรู้ว่าเดินหลงทางพี่ไม่โกรธเจ้าหรอกนาง ยังรักไม่จางรักนางเสมอ ถึงพี่เป็นสองรองคนอื่นพี่ก็ยังยิ้มชื่น ต้อนรับการกลับของเธอ ตักพี่ยังว่าง อกพี่ยังอุ่นเสมอ การจากกลับมาเธอเธอพี่หลงละเมอเพ้อเฝ้าไฟฝัน แม่ น้ำตาลก้นแก้วเขาชิมเบื่อแล้ว พี่ก็ขอรักมั่น ถึงจะเหลือเด่นเพราะผ่านคนชิมมานานแสนนานพี่ก็ยังต้องการ รอรับรสหวานน้ำตาลก้นแก้ว น้ำตาลก้นแก้วนะครับเพลงของคุณก้านแก้วสุพรรณนะฮะต้องขออภัยด้วยนะครับเพลงนี้ไม่ได้ร้องนานนะครับ อาจจะเพี้ยนเพี้ยนนิดหน่อยนะฮะ แม่น้ำตาลก้นแก้วเขาชิมเจ้า แล้ว พี่ก็ขอรักมั่น ถึงจะเหลือเด่นเพราะผ่านคนชิมมานานแสนนานพี่ก็ยังต้องการ รอรับรสหวานน้ำตาลก้นแก้ว น้ำตาลก้นแก้วนะฮะเพลงของคุณก้านแก้วสุพรรณนะครับตามคำขอของคุณวิรัตนะฮะ สวัสดีครับคุณกุหลาบแดงนะฮะมาแล้วฮะคุณกุหลาบแดงมาแล้วนะครับ ยินดีต้อนรับนะครับสู่รายการกาลครั้งหนึ่งยามดึกไอ้ยามยามเช้าของเรานะครับ เราจะมาพบกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับตอนตีสี่ถึงเจ็ดโมงเช้านะครับแล้วก็อย่าลืมนะฮะวันเสาร์นะครับวันเสาร์วันเดียวนะครับห้าโมงเย็นถึงสองทุ่มนะครับช่วยมาเป็นกำลังใจมาเป็นหน้าม้าให้ผมหน่อยนะฮะวันเสาร์ยังไม่ค่อยมีคนดูกันเลยนะฮะ